ห้า ละครไทยสุดหลอนที่ควรไม่พลาดในวันฮาโลวีน วันฮาโลวีนเป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการสัมผัสวัฒนธรรมไทย และการสัมผัสกับความงามของวงการดนตรีไทย ด้วยความหลอนที่ไม่รู้จักได้ละครไทย ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย ที่มีความหลอนและความสวยงามอย่างมาก ดังนั้นวันนี้ขอแนะนำ ห้า ละครไทยสุดหลอนที่ควรไม่พลาดในวันฮาโลวีน เรือนชฎานาง เรื่องราวของสามพี่น้องตระกูลศุภนาฎตระกูลเก่าแก่ผู้สืบทอด นาฏศิลป์ชั้นครูและเครื่องหัวโบราณกับเรื่องราวอาถรรพ์ที่ว่าถ้าเรือนชฎานางตกไปอยู่กับคนที่ไม่คู่ควร ก็จะต้องสังเวยด้วยชีวิต เรื่องนี้การันตีความหลอนทั้งเอฟเฟกต์ทั้ง sound ดนตรีไทยที่ยิ่งฟังยิ่งขนลุก ดูละคร เอช ที ที พี เอส colon slash slash t r u link me slash d เจ็ด l m slash r หก สี่ x วิญญาณแพศยา เมื่อฝ้ายคำพยายามหาหนทางในการปลดปล่อยวิญญาณผีกับพระนางที่สืบต่อมาจากแม่เจ้านางเอิ้งหลงมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่ต้องการจะแก้แค้นคนที่เคยทำร้ายนางในชาติที่แล้ว ใครที่ได้เห็นผีกับพระนางต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสยองมากแม่ ดูละคร เอช ที ที พี เอส colon slash slash t r u link me slash d เจ็ด l m slash สองสี่สอง n สาม u สางนางพราย เจ้าหญิงผู้ครองนครตกหลุมรักองครักษ์หนุ่มแต่เขารัก อยู่กับเจ้าหญิงผู้น้องเธอ จึงส่งน้องสาวไปแต่งงานกับเจ้าชายต่างเมือง และทำพิธีสาปส่งน้องสาวจนเกิดอาเพศจนตัวตายกลายเป็นแม่ย่านางรอคอยการแก้แค้น ดูละคร เอช ที ที พี เอส colon slash slash t r u link me slash d เจ็ด l m slash q c j f c k ศูนย์ พิศวาสข้ามภพ ละครแนวผีโรแมนติกดราม่าที่เล่าเรื่องราวตำนานความเชื่อผีตะเคียนเมื่อรักแท้ไม่อาจแยกจากแม้ต้องข้ามภพข้ามชาติ ความหลอนจึงบังเกิด ดูละคร เอช ที ที พี เอส colon slash slash t r u link me slash d เจ็ด l m slash เจ็ด k หก c x เจ็ด แปด a ปอบผีเจ้า เมื่อการเวกต้องสูญเสียทุกอย่างรวมถึงเทพชายคนรักของเธอดวงชะตาสืบทอดทำให้เธอกลายเป็นปอบ เธอต้องการครอบครองร่างของงามตาเพื่ออยู่กับคนรักเก่าที่กลับมาเกิดใหม่ ดูละคร เอช ที ที พี เอส colon slash slash t r u link me slash d เจ็ด l m slash ศูนย์ สี่ b เจ็ด t n s แต่นี่คือส่วนที่มีความสนุกสนานวันฮาโลวีนนี้ คุณสามารถเลือกดูละครไทยที่หลอนและสวยงามได้ทั้งหมด มาเพิ่มความสนุกสนานให้กับวันที่เฉพาะเวลาของคุณ แต่นี่คือส่วนที่มีความสนุกสนานคุณควรรู้ว่าละครไทยมีความหลอนและความสวยงามอย่างมาก ดังนั้นคุณควรไม่พลาดการดูละครไทยในวันฮาโลวีนนี้ แต่นี่คือส่วนที่มีความสนุกสนานคุณสามารถเลือกดูละครไทยที่หลอนและสวยงามได้ทั้งหมด มาเพิ่มความสนุกสนานให้กับวันที่เฉพาะเวลาของคุณ